เดี๋ยววันนี้มาดูเจ้า SEASIR Cast X Cat เอ็กซ์ หนึ่ง กับ Cat เอ็กซ์ สอง นะครับ อ่า มาดูเจ้าตัว Cat เอ็กซ์ ทู Cat เอ็กซ์ สอง นะครับ ตัวนี้ผม ได้รีวิวไป สาม อี พี แล้วฮะ เดี๋ยวไปไล่ดูนะฮะ การใช้งานในรูปแบบต่างๆ ผมได้บอกอย่างละเอียดหมดแล้วฮะ ส่วนตัวรวมๆก็ใช้ดีนะ ชอบนะฮะ ก็เจ้า Cat X หนึ่ง หรือ Cat เอ็กซ์ หนึ่ง นะฮะ ตัวนี้จะให้มาสอง spool นะ spool สามารถใส่กันได้นะครับ ระหว่าง Cat เอ็กซ์ หนึ่ง กับ Cat เอ็กซ์ ทู นะครับ เดี๋ยวผมจะสลับให้ดูเลย เอาเจ้า spool ตื้นของ Cat เอ็กซ์ หนึ่ง นะฮะ มาใส่ทางของ Cat เอ็กซ์ ทู ก็จะใส่ได้พอดีนะฮะ ใช้งานได้นะ ใช้ spool ร่วมกันได้นะ ส่วนทางด้านของลูกปืนนะครับ จะให้มาทั้งหมด เก้า เม็ดนะครับ เท่ากัน ทั้งเจ้า Cat เอ็กซ์ หนึ่ง และ Cat เอ็กซ์ สอง นะครับ ทั้งสองรุ่นนี้ก็จะมี คลิกเสียงปลาลากมา ให้ด้วยนะ อุ๊ย ฟ้าร้องครับ ผมต้องรีบจบคลิปแล้ว นะฮะ ก็ลั่นๆนะ body เป็น body เดียวกันนะ กำลังเบรกเจ้า Cat เอ็กซ์ ทู จะอยู่ที่ เก้า กิโลนะครับ ส่วน เจ้า Cat เอ็กซ์ หนึ่ง จะอยู่ที่ แปดจุดห้า กิโลนะครับ อัตราทดเป็นรอบเจ็ดทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนเรื่องความแตกต่าง ผมว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ไอ้เจ้า Cat เอ็กซ์ ทู นี่ผม ทำรีวิวไปแล้วประมาณ สาม อี พี นะ เดี๋ยวไปย้อนดูกันได้นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้ หลากหลายอยู่พอสมควรนะครับ ใช้งานดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวที่ผมใช้งานนะครับ นี่ก็จะเป็นตัว Cat เอ็กซ์ ทู นะครับ โอ้เขาใช้มานานแล้วนะครับเนี่ยก็ใช้ได้ครับ ถือว่าทนทานอยู่ โดยรวมแล้ว ทั้งสองรุ่นก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับ ถ้านานาท่านไหนสนใจนะครับ ก็ ลองกดคลิกที่ลิงก์ตะกร้าด้านล่างดูนะครับ หรือ ถ้าสนใจ เป็นตัวโชว์ สองตัวนี้แหละที่ผม ยังไม่ได้ทำอะไรครับ แค่เอามารีวิวเฉย ก็ทักหลังไมค์มาได้นะครับ